สื่ออังกฤษฟันธง ลิเวอร์พูลเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก 2025/26 ป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกรอบ 40 ปี สวัสดีครับแฟนๆ หงส์แดงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับหงส์แดงอัปเดต รายการที่จะพาคุณติดตามทุกข่าวสาร ความเคลื่อนไหว และการวิเคราะห์เจาะลึกทีมรักลิเวอร์พูล วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นใหม่สดๆ ร้อนๆ ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีก 2025/26 หลายสื่อยักษ์ใหญ่ในอังกฤษต่างพร้อมใจกันทำนายว่าลิเวอร์พูลคือเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์อีกครั้งครับ หงส์แดงเริ่มต้นการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ 4-2 และถ้าหากพวกเขาสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งในเดือนพฤษภาคมปีหน้า มันจะเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 40 ปีเลยทีเดียว ตั้งแต่ปี 1984 ครับ สื่อหลายสำนัก เช่น The Guardian Telegraph Mirror 442 รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจาก BBC Sport ต่างยกให้ลิเวอร์พูลคือแชมป์เก่าที่ยังแข็งแกร่งที่สุด แม้จะมีคู่แข่งสำคัญอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมเบียดแย่งตำแหน่งก็ตาม โอลิเวอร์ เคจาก The Athletic เชื่อว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ควรค่าแก่การยกให้เป็นเต็งหนึ่ง แต่ก็ย้ำว่าซิตี้กับอาร์เซนอลจะไม่ยอมง่ายๆ ขณะเดียวกัน อดัมคราฟตัน เพื่อนร่วมสำนัก กลับมองว่านี่คือปีของอาร์เซนอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้กับเรอัลมาดริดซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ส่วนทีมสเปียร์สก็ยังไม่ตัดชื่อแมนซิตี้ออกไป เพราะถึงแม้ซีซั่นก่อนจะตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 13 แต้ม แต่คุณภาพทีมยังจัดจ้านเกินห้ามใจ หลายสื่อชี้ตรงกันว่าลิเวอร์พูลชุดนี้แข็งแกร่งอย่างมาก โดยเฉพาะในเกมรุก ส่วนแอนดี้ฮันเตอร์จากเดอะการ์เดียนยกตัวอย่างว่าการเสริมทัพอย่างมิโลสเคอร์เกสและเชเรมีฟริมปองทำให้ทีมมีความเร็วและความหลากหลายมากขึ้นในเกมริมเส้น ขณะที่แนวรุกก็ยังเต็มไปด้วยอาวุธ แม้อาร์เน่ สล็อตจะบอกว่าแท้จริงแล้วเขามีเพียง 4 ตัวเลือกหลักก็ตาม แต่สิ่งที่หลายคนกังวลคือ กองหลังตัวกลางที่ยังดูบาง หากเวอร์จิลฟานไดหรืออิบราฮิมาโกนาเต้มีปัญหาบาดเจ็บขึ้นมา แอนดี้ดันจากเดอะมิลเลอร์ถึงขั้นเชื่อว่าไม่เพียงแต่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์แต่โมฮาเหม็ดซาลาห์ยังจะคว้ารองเท้าทองคำอีกครั้ง และฟลอเรียนเวิร์ตซ์ดาวรุ่งใหม่ป้ายแดงก็มีโอกาสเป็นนักเตะแห่งปีของพรีเมียร์ลีก พูดง่ายๆก็คือ ฤดูกาลนี้หงส์แดงไม่ได้มีแค่ทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ยังได้อาวุธใหม่ที่พร้อมยกระดับทีมไปอีกขั้น คริส บาสโคมจากเทเลกราฟยังชี้ว่าภารกิจใหญ่ของลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ยังรวมถึงการไล่ล่าถ้วยบิ๊กเอียร์ที่หลายคนจับตาว่าจะกลายเป็นศึกยักษ์ใหญ่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในยุโรป เรียกได้ว่าเป้าหมายของหงส์แดงปีนี้ไม่ใช่เพียงรักษาสถานะ แต่คือเขียนหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่เลยทีเดียวครับ จากการสำรวจของ BBC Sport ผู้เชี่ยวชาญกว่า 20 คนจากทั้งหมด 32 คน เลือกลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ รวมถึงชื่อใหญ่อย่างเวนรูนี่ และแดนนี่เมอร์ฟี่ด้วย แน่นอนครับว่าเส้นทางไม่ได้ง่าย เพราะอาร์เซนอลก็แข็งแกร่งขึ้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กระหายที่จะทวงบัลลังก์ แต่ลิเวอร์พูลในมืออาร์เน่ สล็อตก็ดูจะมีทุกองค์ประกอบที่พร้อมสำหรับการสร้างยุคสมัยใหม่ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ หรือว่านี่อาจจะเป็นปีของอาร์เซนอลหรือการกลับมาของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ครับ อาร์เน่ สล็อตเปิดใจ ผมอยากให้ดิโอโก้ โชต้าลงสนาม คำพูดจากใจถึงหมายเลข 20 เราจะพาไปฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกครับ เมื่ออาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมของเราออกมาเปิดใจว่า อยากจะส่งดิโอโก้ โชต้าลงมาในเกมกับบอร์นมัธแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะเหตุผลอันเจ็บปวดที่เราทุกคนต่างรู้ดี ในเกมที่เสมอกับบอร์นมัธ2-2 ช่วงท้ายเกม เหลือเวลาอีกเพียง 14 นาที นั่นคือช่วงเวลาที่ปกติแล้ว โชต้าจะเป็นคนที่สล็อตหันไปพึ่งพาเสมอครับ เขาคือผู้เล่นที่ไว้ใจได้ในสถานการณ์กดดัน แค่สัมผัสบอลไม่กี่ครั้ง ก็เปลี่ยนผลการแข่งขันให้เข้าทางลิเวอร์พูลได้ แต่ในวันนั้นหมายเลข 20 ไม่อยู่แล้ว และนั่นคือสิ่งที่สล็อตยอมรับอย่างตรงไปตรงมาในบทสัมภาษณ์กับ Sky Sports ผมอยากให้ดิโอโก้ โชต้าลงสนามมาก แต่ตอนนี้ผมทำไม่ได้เพราะเหตุผลเลวร้ายหลายอย่าง คำพูดนี้ฟังแล้วสะเทือนใจแฟนบอลทุกคนจริงๆ ก่อนเกมเริ่ม สนามแอนฟิลด์ได้แสดงความเคารพต่อโชต้าและอังเดรซิลวาน้องชายของเขา ด้วยโมเสกและแบนเนอร์จากเดอะคอปทั่วทั้งอัฒจันทร์ ภาพเหล่านี้ไม่ใช่แค่การไว้อาลัย แต่คือการประกาศว่าครอบครัวของโชต้าจะมีบ้านอยู่กับลิเวอร์พูลตลอดไป แม้แต่โมฮาเหม็ด ซาลาห์เองก็ไม่สามารถเก็บอารมณ์ได้ แสดงออกถึงความโศกเศร้าอย่างชัดเจน เพราะยังไม่ถึง 2 เดือนดีด้วยซ้ำหลังเหตุการณ์สูญเสียอันน่าเศร้านี้ หลังเกม สล็อตยังเล่ากับ NBC Sports ว่า เขาบอกนักเตะในห้องแต่งตัวว่า ปกติแล้ว 20 นาทีสุดท้ายของเกมที่สกอร์ยังเสมออยู่ คนแรกที่เขาจะมองหาก็คือดิโอโก้ โชตาแต่วันนี้สิ่งที่ช่วยทีมให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ คือพลังจากแฟนๆ ในสนาม และหัวใจของนักเตะทุกคน สล็อตบอกว่าตลอด1ปีที่เขาอยู่ที่นี่ เขาได้ยินเพลง You'll Never Walk Alone มาหลายครั้ง แต่การร้องเพลงในวันนี้ทรงพลังที่สุดที่เขาเคยสัมผัส เขาย้ำว่าเรื่องราวของเกมนี้ไม่ควรถูกพูดถึงแค่แท็กติก หรือผลการแข่งขัน แต่ควรถูกจดจำในฐานะการแสดงความเคารพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเขาเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้แค่ที่แอนฟิลด์เท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ทีม แต่คือครอบครัว คำพูดของอาร์เน่ สล็อตสะท้อนให้เราเห็นถึงบทบาทสำคัญของดิโอโก โชตาไม่ใช่แค่ในสนาม แต่ในหัวใจของผู้จัดการทีม เพื่อนร่วมทีม และแฟนๆ ทุกคน นี่คือความทรงจำที่เราจะไม่มีวันลืม และมันคือเครื่องเตือนใจว่า You never walk alone ไม่ใช่แค่คำขวัญ แต่มันคือความจริงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเสมอ แล้วแฟนๆ หงส์แดงล่ะครับ ตอนที่ได้เห็นโมเสกและการร้องเพลงในแอนฟิลด์วันนั้น คุณรู้สึกยังไงบ้าง ช่วยเล่าเรื่องราวและความรู้สึกของคุณไว้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมมีข่าวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความผูกพัน และความหมายที่ลึกซึ้งสำหรับแฟนลิเวอร์พูลรวมถึงวงการฟุตบอลทั้งยุโรปครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่ Luis Diaz ปีกทีมชาติโคลอมเบีย ที่เพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับ Bayern Munich ในซัมเมอร์นี้ ด้วยค่าตัว 65.5 ล้านปอนด์ เกมเมื่อคืนเป็นการประเดิมสนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเขา และดีอาร์สก็สามารถทำประตูได้ทันที จากลูกโหม่งที่รับบอลเปิดของแซชนาบรี แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกสะเทือนใจ ไม่ใช่แค่ลูกยิงนั้นครับ แต่คือการที่ดีอาร์สเลือกฉลองประตูด้วยท่าดีใจเลียนแบบดิโอโกโชตาอดีตเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่สเปนเมื่อเดือนที่แล้ว พร้อมกับอังเดรซิลวาน้องชายของเขา ท่าดีใจนั้นไม่ใช่แค่ท่าทาง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความผูกพันและความทรงจำ ดีอาร์สและโชตาเคยลงเล่นด้วยกันถึง 73 นัด และพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา การกระทำครั้งนี้จึงสะท้อนถึงความเคารพและการอาลัยที่ลึกซึ้งจริง ๆ ถ้าเรามองในมุมแฟนบอลลิเวอร์พูลเหตุการณ์นี้ยิ่งชัดเจนมากครับ เพราะในเวลาเดียวกันที่มิวนิกกำลังจัดเกม Franz Beckenbauer Super Cup ฝั่งลิเวอร์พูลเองก็จัดพิธีไว้อาลัยให้กับโชต้าและซิลวา ที่สนามแอนฟิลด์ในเกมกระชับมิตรกับบอร์นมัธ แฟนๆ ร่วมกันสร้างโมเสก DJ 20 บนเดอะคอปและ AS 30 บนอัฒจันทร์เซอร์เคนนี่เดลกลิช พร้อมกับร้องเพลง You'll Never Walk Alone ที่เต็มไปด้วยน้ำตา มีอีกหนึ่งช่วงที่กินใจมากครับ ในนาทีที่ 20 ของเกม แฟนหงส์พร้อมใจกันร้องว่า "Oh he wears the number 20" เพื่อรำลึกถึงโชต้า และเมื่อจบเกม กล้องจับภาพได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ นี่แสดงให้เห็นว่าโชต้าไม่ได้เป็นเพียงนักเตะที่ยิงไป 65 ประตูจาก 182 นัด แต่เขาคือส่วนหนึ่งของครอบครัวลิเวอร์พูล คนที่เพื่อนร่วมทีมรัก และแฟนบอลทั้งโลกเคารพครับ ไม่เพียงแค่ลิเวอร์พูลนะครับ สโมสรเก่าอย่างวูฟส์ก็ร่วมไว้อาลัยเช่นกัน ก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขาติดรูปโชต้าขนาดใหญ่ พร้อมแบนเนอร์คำว่า "We'll remember you when you walk in fields of gold" และเปิดเพลงโปรดของเขา Fields of Gold ของ Sting ในสนาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ก็แฝงด้วยเกียรติยศ
ล่าสุดลิเวอร์พูลยังได้ประกาศชัดเจนว่าจะเลิกใช้หมายเลข 20 ในทุกระดับของสโมสร เพื่อเป็นการยกย่องดิโอโกโชตา นี่ถือเป็นเกียรติสูงสุดที่สโมสรฟุตบอลจะมอบให้นักเตะ เพราะหมายเลขเสื้อไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่เป็นมรดกที่จะถูกจดจำตลอดไป ผมมองว่าการกระทำของดีอาร์สในเกมนี้เป็นการย้ำเตือนเราว่า ฟุตบอลไม่ได้มีค่าแค่ผลการแข่งขันหรือจำนวนประตู แต่คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีม แฟนบอล หรือแม้กระทั่งสโมสรเก่าและใหม่ มันคือเรื่องราวที่ทำให้ฟุตบอลแตกต่างจากกีฬาอื่น ๆ การที่แฟนบอลบาเยิร์นปรบมือและร่วมไว้อาลัยไปพร้อมกับแฟนบอลลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลคือภาษาสากลของความทรงจำและความผูกพัน ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหนก็ตาม ผมอยากถามแฟนๆ หงส์แดงทุกท่านครับว่า คุณคิดว่าการที่ลิเวอร์พูลเลิกใช้เสื้อเบอร์ 20 เพื่อยกย่องโชต้า ถือเป็นการให้เกียรติสูงสุดแล้วหรือยัง หรือคุณอยากเห็นสโมสรทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อรำลึกถึงเขา ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยนะครับ
ลิเวอร์พูลเล็ง 51 ล้านปอนด์ เปิดโอกาสสู่ตลาดซื้อขาย อิซัค หรือโฟฟาน่า เรามีข่าวใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากกันครับ ลิเวอร์พูลยังไม่ปิดตลาด แม้จะเหลือเวลาเพียง 2 สัปดาห์ก่อนถึงเส้นตาย วันที่ 1 กันยายน แต่หงส์แดงก็ยังคงมองหาตัวเลือกใหม่ในแนวรุก เรื่องราวใหญ่ที่ยังคงต้องจับตามองก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัค กองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลแฟนบอลสาลิกาดงถึงขั้นตะโกนต่อต้านชื่อของเขาในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ซึ่งทำให้กระแสการย้ายทีมดูจะร้อนแรงขึ้นไปอีก แต่คำถามคือ ข้อตกลงนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะการเจรจากับนิวคาสเซิลไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับ หากการดึงอิซัคไม่เกิดขึ้น ลิเวอร์พูลก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปที่คนอื่น และหนึ่งในชื่อที่กำลังถูกพูดถึงมากขึ้นก็คือ มาลิค โฟฟานา ปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีจากโอลิมปิกลียง โฟฟาน่าเพิ่งทำผลงานเด่นในเกมเปิดฤดูกาลลีกเอิง โดยทำแอสซิสต์ให้ประตูชัย และหลังเกมเจ้าตัวก็ยอมรับกับสื่อ beIN Sports ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะอยู่กับลียงต่อไปหรือไม่ เขาพูดไว้ชัดเจนว่า ในฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้จะย้ำว่ามีความสุขกับลียง แต่ถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมก็พร้อมจะพิจารณา ค่าตัวที่รายงานสำหรับโฟฟาน่าอยู่ที่ราว 51 ล้านปอนด์ ซึ่งถูกกว่าการดึงอิซัคจากนิวคาสเซิลเยอะพอสมควร ดีลนี้จึงถือว่าสมเหตุสมผล ถ้าลิเวอร์พูลต้องการเพิ่มความหลากหลายให้แนวรุกของอาร์เน่ สล็อต และที่สำคัญเขายังเป็นนักเตะที่สามารถพัฒนาไปได้อีกไกล
แต่ก็ใช่ว่าดีลนี้จะราบรื่นครับ เพราะโฟฟาน่าเล่นฝั่งซ้ายเป็นหลัก และนั่นอาจไปทับตำแหน่งของรีโอ งูโมฮา ดาวรุ่งวัย 16 ปี ที่สโมสรตั้งใจจะปลุกปั้นขึ้นมาในอนาคต มีการรายงานว่าลิเวอร์พูลไม่ยอมเดินหน้าคว้าตัวแบรดลีย์บาโกลาจากปารีส ก็เพราะไม่อยากขวางพัฒนาการของงูโมฮา ดังนั้นกรณีโฟฟาน่าก็อาจจะเจอปัญหาเดียวกัน หากมองตามความเป็นจริง ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังโฟกัสไปที่อเล็กซานเดอร์ อิซัคเป็นเป้าหมายแรก แต่ถ้าดีลนั้นล่ม มาลิค โฟฟาน่าอาจเป็นตัวเลือกสำรองที่น่าสนใจ ค่าตัวถูกกว่าเล่นได้ทันที และมีศักยภาพ แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจกระทบต่อเส้นทางการพัฒนาของดาวรุ่งในสโมสร ดังนั้นดีลนี้ยังไม่แน่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่ในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ อย่างที่โฟฟาน่าพูดไว้ แล้วแฟนๆ หงส์แดงล่ะครับ คิดว่าเราควรทุ่มไปที่อเล็กซานเดอร์ อิซัคคนเดียวเลย หรือควรเปิดทางเลือกใหม่อย่างโฟฟาน่าเพื่อเพิ่มความหลากหลายในแนวรุก ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิป แล้วเราจะมาร่วมพูดคุยกันครับ
โทนี่ คาสคาริโนเทียบชัด Ekitike กับนูนเยส กองหน้าที่ลิเวอร์พูลรอคอย และเรามีประเด็นร้อนที่แฟน ๆ พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับกองหน้าคนใหม่ของเราอย่างฮูโก้ Ekitike ที่เพิ่งย้ายมาสวมเสื้อหมายเลข 9 ของลิเวอร์พูลและเริ่มต้นได้อย่างสวยงามในพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับ โทนี่ คาสคาริโน อดีตกองหน้าชื่อดัง และปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ชื่อเสียงคุ้นหูจาก Talk Sport ได้ออกมาให้ความเห็นถึงสิ่งที่เขาเห็นว่า ความแตกต่างชัดเจน ระหว่าง Ekitike และดาร์วิน นูนเยส ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกคีหวังว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าคนสำคัญของหงส์แดง สิ่งแรกที่คาสคาริโนเน้นย้ำคือ ความเฉียบคมในการจบสกอร์ของ Ekitike ที่เขามองว่าดีกว่านูนเยสอย่างเห็นได้ชัด เขายกตัวอย่างประตูที่ Ekitike ทำได้ในคอมมูนิตี้ชิลด์ว่าเป็นการจบสกอร์ที่เยือกเย็น แม่นยำ และมีชั้นเชิงทางเทคนิคสูง นี่คือคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับกองหน้าที่เล่นให้สโมสรระดับลิเวอร์พูล คาสคาริโนถึงกับพูดตรงๆว่า ผมคิดว่า Ekitike มีความสามารถทางเทคนิคมากกว่าดาร์วินเยอะเลย เขาดูเฉียบคมกว่ามากในฐานะกองหน้าเมื่อเทียบกับสิ่งที่นูนเยสเคยแสดงออกมา ถ้าเรามองย้อนกลับไป นูนเยสเองก็เคยเปิดตัวได้สวย ยิงประตูได้ตั้งแต่นัดแรก ๆ และยังเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่ยิงและจ่ายได้ทันทีในเกมเปิดตัวพรีเมียร์ลีก แต่เส้นทางของเขากลับสะดุดตั้งแต่เกมที่ 3 เมื่อไปเฮดบัตใส่กองหลังคริสตัลพาเลสจนโดนใบแดง เหตุการณ์นั้นทำให้ความมั่นใจและโมเมนตัมของเขาพังลง และเหมือนจะไม่เคยกลับมาได้เต็มที่อีกเลย ตรงกันข้ามกับ Ekitike ที่ตอนนี้ยิงไปแล้ว 2 ประตูจาก 2 นัดในพรีเมียร์ลีกและยังทำแอสซิสต์ได้อีกด้วย เขากลายเป็นผู้เล่นเพียงคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์หงส์แดงที่ทำสถิติแบบนี้ได้
คนแรกก็คือ ดาร์วิน นูนเยสนั่นเองครับ เหมือนโชคชะตาเล่นตลก แต่สิ่งที่ทำให้ Ekitike แตกต่างคือ ความนิ่ง ความเฉียบคม และการเลือกจังหวะเข้าทำที่ดูมีชั้นเชิงมากกว่า หากเรามองในแง่แท็กติก Ekitike ไม่ใช่กองหน้าที่พึ่งแต่ความเร็วหรือพลังเพียงอย่างเดียว เขามีการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด รู้จักหาพื้นที่ และเมื่อโอกาสมาถึง เขามักจะจบสกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตรงนี้ต่างจากนูนเยส ที่แม้จะสร้างโอกาสได้เยอะ แต่การจบสกอร์กลับไม่คมพอ บางครั้งใช้โอกาสเปลือง และสร้างความกดดันให้ตัวเองโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม การเริ่มต้นที่ดีได้การันตีความสำเร็จระยะยาว ตัวอย่างชัดเจนก็คือนูนเยสเองที่เคยเปิดตัวได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน แต่สุดท้ายกลับไม่สามารถรักษามาตรฐานเอาไว้ได้สำหรับ Ekitike สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดของรุ่นก่อน ต้องควบคุมอารมณ์ในสนาม ต้องไม่หลุดโฟกัส และที่สำคัญที่สุดคือต้องรักษาความเฉียบคมให้ได้ต่อเนื่องตลอดทั้งฤดูกาล ถ้าเขาทำได้ ลิเวอร์พูลอาจจะได้เห็นกองหน้าหมายเลข 9 ที่แฟนๆ รอคอยมานาน คนที่สามารถยิงได้ 25-30 ประตูต่อฤดูกาล และเป็นฟันเฟืองสำคัญในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วคุณล่ะครับ แฟนๆ หงส์แดงคิดว่าฮูโก้ Ekitike จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวเป้าระดับตำนานเหมือนเอียนรัช ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ หรือเฟอร์นันโด ตอเรสได้หรือไม่ หรือเขาจะเจอเส้นทางยากลำบากเหมือนที่นูนเยสเคยผ่านมา ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ ผมอยากฟังมุมมองจากทุกท่าน
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You'll never walk alone.